แจ็คกับต้นถั่ววิเศษ แจ็คอาศัยอยู่กับแม่ของเขาในบ้านเล็กๆริม หมู่บ้านอันเงียบสงบ พวกเขายากจนแต่เสียงหัวเราะ มักเติมเต็มบ้านหลังนั้นเสมอ สมบัติชิ้นเดียวที่มีคือวัวสีน้ำตาลตัวหนึ่งที่ให้นมทุกเช้า แจ็คมักฝันว่าวันหนึ่ง เขาจะทำให้แม่มีชีวิตที่ดีกว่านี้ได้ เย็นวันหนึ่ง แม่ของเขาถอนหายใจแล้วพูดว่า แจ็ค เราต้องขายวัวตัวนี้แล้วนะ เช้าวันถัดมาแจ็คจูงวัวไปตลาด และได้พบชายลึกลับคนหนึ่ง ที่มีแววตาเต็มไปด้วยความลับ ชายคนนั้นกระซิบว่า ถั่วเหล่านี้มีเวทมนต์ พร้อมโชว์ถั่วที่ส่องประกายระยิบระยับในแสงแดด แจ็คเต็มไปด้วยความอยากรู้ จึงแลกวัวกับถั่วโดยไม่ลังเล เมื่อแจ็คเอาถั่วมาให้ดูแม่ของเขาก็เบิกตากว้างด้วยความตกใจ เจ้าขายวัวของเราไปแลกกับถั่วพวกนี้งั้นหรือ เธอร้องเสียงสั่น ด้วยความโกรธแม่ขว้างถั่วออกไปนอกหน้าต่าง แล้วร้องไห้หันหลังกลับ แจ็คนอน ฟังเสียงลมพัดพลางรู้สึกหนักอึ้งในใจ และหลับไปด้วยความเศร้า รุ่งเช้าแสงสีเขียวประหลาดส่องเข้ามาในห้อง นอกหน้าต่างมีเถาวัลย์ยักษ์ต้นหนึ่งสูงชะลูดไปจนถึงก้อนเมฆแจ็คขยี้ตา คิดว่าคงกำลังฝันอยู่แน่ๆ แต่เถาวัลย์นั้นพลิ้วไหวในสายลมและเปล่งประกาย มันเป็นของจริง แจ็คจับเถาวัลย์แน่น และเริ่มปีนขึ้นไปเรื่อยๆ สูงขึ้น และสูงขึ้น สายลมพัดผ่านแก้มของเขา และเมฆนุ่มๆลอยอยู่ใต้เท้า หมู่บ้านเบื้องล่างเล็กจิ๋วราวกับจุดหนึ่งจุด และท้องฟ้าดูใกล้จนเอื้อมถึง ผ่านหมอกและแสงสว่างแจ็คก้าวเข้าสู่โลกอีกใบหนึ่ง เหนือเมฆขึ้นไปปรากฏปราสาททองคำส่องแสงอยู่กลางท้องฟ้า หอคอยสูงของมันเปล่งประกายในม่านหมอกสีขาว แจ็คก้าวลงบนก้อนเมฆด้วยหัวใจที่เต้นแรงทั้งความกลัวและความตื่นตะลึง สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขาช่างเหมือนความฝันที่กลายเป็นจริง